ตอนนี้บ่าย 3:30 หลังจากที่เอาบุ้งกี๋ออกมาเล่นนะคะ บุ้งกี๋ก็ นอนหงายท้องตายสนิท ใช่ไหมบุ้งกี๋ ว้ายง่วงแล้ว แกล้งได้ดู หลับก็ต้องหลับตาสิ หลับตาสิ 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 ทำเป็นแกล้งหลับอ่ะบุ้งกี๋ เมื่อกี้ยังเล่นอยู่เลยดู ไม่ได้นอนนะรู้ ดู จริงๆแล้วมันไม่ได้นอนนะคะ มันแกล้ง เพราะมันอยากออกมาจากกรง ไม่อยากโดนเก็บใส่ไว้ในกรงอยากนอนอยู่ตรงนี้ แต่พอแม่เล่นเกมมันก็ตื่นโผล่หัวออกมามองแล้วก็ขุดผ้าห่ม ขุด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  หลับก็หลับไปเลยนะบุ้งกี๋ม้าจะไปเกรียนในเกมแล้วโอเคป่ะ หลับตาด้วยเนี่ยไม่ต้องมาลืมตา ไม่ บาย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 ก่อนเร็ว บายบายนะบุ้งกี๋จะเป็นเด็กดีไม่เกรียนใส่แม่แม่ได้ไปเล่นเกมนะ โอเคป่ะสัญญาณก่อน สัญญาค่ะ สัญญา ถ้าเกรียนใส่ม้าแล้วก็จะเอากลับใส่กรง ตอนนี้นอนเล่นไหม